โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมา สอนวิธีการย้ายไปเล่นเซิร์ฟนอกนะครับ นั่นก็คือเซิร์ฟ Japan นั่นเองนะครับ เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นของเรานั่นเองนะครับ วิธีย้ายไปเล่นเนี่ย ก็คือเราจะต้องทำการย้าย VPN นะครับผม ซึ่งผมจะมาสอนวันนี้นี่แหละ และเวลาย้ายเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างอะไรมาให้เราเล่นบ้างใช่ไหม อย่างแรกเลยครับก็คืออีเวนต์ครับผม eFootball Match Day เนี่ย คือวันศุกร์เนี้ยวันที่ผมอัดคลิปนะครับ แล้วก็วันที่ลงคลิปเนี่ย มันจะมี 2 อันนี้นะครับ เป็นเนี่ย อันนี้นะครับผม2อันนี้ ก็คือถ้าเราย้ายเซิร์ฟแล้วเนี่ย เราก็จะได้อันนี้มาอีกอันนึงครับ ก็คือ J League นะครับ เป็น Match Day ของ J League นะครับ อันนี้ผมย้ายมาเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วนะตอนเนี้ย นะครับ ตอนนี้ผมย้าย VPN มาแล้ว ก็คือจากที่เราเล่นครบเนี่ย ตรงนี้เราได้200ทองเนี่ย ถ้าเรามาเล่นนี้ด้วยก็จะเป็น300ทองนะครับ ซึ่งมันก็จะดีขึ้นมาอีกนะครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่า VPN ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับ จากที่เราเข้า เว็บไซต์ vpngate.net มานะครับผมก็วิธีแรกนะครับ ก็ให้เรา มาเลือกดูนะครับVPN ของญี่ปุ่นนะครับ คือเราจะไปเซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ไหมเราก็มาเลือกเนี่ยที่มันมีคำว่า Japan หรือเป็นรูปธงชาติของญี่ปุ่นเขานะครับ สมมุติผมจะเลือกอันนี้แล้วกันนะครับผม Open VPN Config File นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม กดไปปั๊บ สมมุติถ้ากดมางี้แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ให้เรากดกลับนะครับ เราก็เลือกอันต่อไปนะครับ เราก็มาหาดูใหม่สมมุติผมจะเอาอันนี้ ผมก็กดไปที่เดิม Open VPN Config File นะครับ กดไป ปั๊บถ้าอันนี้ได้มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ พอเราเลือกมาแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่2อันนะครับผมมี อันที่ผมซูมไม่ให้เนี่ยจะมี2อันนี้นะครับ เราสามารถเลือกอันไหนก็ได้นะครับ2อันบนอันล่างนะครับ สมมติผมเลือกอันบนแล้วครับผมก็กดไปครับผมกดไปปั๊บมันจะมี pop-up ข้างล่างเด้งมาใช่ไหมเราก็กดกากบาทไอ้นี้ออกไปทีหนึ่ง แล้วเราก็กดเปิดไปครับพอกดเปิดมาแล้วเนี่ย เราต้อง โหลดแอป Open VPN มาก่อนที่จะทำการเข้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเว็บเนี้ยไอแอปเนี้ยผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะครับ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปโหลดกันได้ แล้วก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ ของ IP ญี่ปุ่นไว้ด้วยนะครับ สมมติว่าเข้ามาแล้วเรากดทำตามแบบเมื่อกี้ผมแล้วเนี่ยเรากดโอเคต่อเลยนะครับ กดโอเคไปปั๊บอันนี้มันจะให้เราตั้งชื่อนะครับ สมมติอันนี้เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะ เราก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผมตั้งเป็นJP1 แล้วกันนะครับ แล้วกด add ไปนะครับ แล้ววิธีใช้นะครับผมพอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็กด เครื่องหมายสับสวิตช์ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายสวิตช์ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาข้างบนเรานะครับว่าตอนนี้ JP1 ได้ connect แล้วนะครับผม มันจะขึ้นว่า connected นะครับ แล้วก็จะสังเกตด้านมุมของจอโทรศัพท์เรานะครับ มันจะขึ้นเป็น VPN นั่นคือเราเชื่อมต่อ VPN กับเซิร์ฟญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาเลยนะครับ เราก็ตัดภาพไปที่ในเกมกันเลยครับผม โอเคครับ พอเข้าเกมมานะครับ ให้เราเช็คนะครับว่าเราอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นหรือยังนะครับ วิธีเช็คคือกดไปที่กล่องจดหมายด้านบนขวาบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา มันจะหาให้เจอภาษาญี่ปุ่น ถ้ามีภาษาญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ ก็คือเราอยู่ในเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วนะครับผม ก็ การที่เราจะย้ายเซิร์ฟญี่ปุ่นมาเนี่ยก็คือก็ทำตามผมบอกเลยนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเราจะมีeFootball Match Day เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะให้เพิ่มกี่อันนะครับ แล้วมันจะได้ของอะไรบ้างเหรอ เราเล่นครบ 6,000 แต้มเหมือน Match Day ทั่วไปครับ ถ้าอยู่ระดับเรตติ้ง 900 ขึ้นไปก็นั่นแหละครับ มันก็จะได้ 100 ทองนะครับ eFootball Point 200 นะครับ แล้วก็เป็นนักเตะ feature เพไอ feature ของ J League นะครับ อีก 2 ตัวนะครับ เนี่ย เล่นแมตช์หนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะครับ แล้วก็เล่นไปครบ 6,000 ทอง แล้วก็จะได้อีก100 ทอง คือถ้าเราไม่ย้ายเซิร์ฟมาเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย เราจะมีแค่ 2 อันนี้นะครับ ซึ่งเล่นจบแม่งก็ได้แค่ 200 ทอง แต่ถ้าย้ายมาเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะได้รวมเป็น 300 ทองเลยนะครับ คือใครกลัวแบบเอ้ยเน็ตจะหลุดหรือเปล่า ก็เล่นแค่ J League ให้ครบ แล้วก็ปิด VPN แล้วก็กลับมาเล่น 2 อันนี้ที่เซิร์ฟไทยก็ได้นะครับผมนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการย้ายเซิร์ฟนะครับ ก็จะมีแจกนักเตะฟรีนะครับ เป็นฟีเจอร์ของ J League เลยนะครับ แล้วก็ได้ทองเพิ่มนะ ซึ่ง100ทองนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับสายฟรีอย่างพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม